สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามาทำข้าวเหนียวมูนสองสีกันนะคะ สีขาวกับสีเขียวใบเตย ที่สำคัญทำกินเองได้ง่ายมาก เม็ดข้าวไม่เละไม่แฉะ วิธีทำให้เป็นมันเงาวาว ทิ้งไว้ข้ามคืนก็ยังไม่เสีย วันนี้ใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูใหม่ ห้าร้อย กรัม ก็นำไปล้างน้ำหลายๆน้ำ จนให้ได้น้ำสุดท้ายเป็นน้ำใสๆเลย ล้างเพื่อให้ยางข้าวเขาออก จะได้อยู่ได้นานๆไม่เสีย สูตรนี้จะไม่ใช้สารส้มแกว่งหรือขัดถูข้าวนะคะ เปิดน้ำแล้วก็ซาวๆข้าวแบบนี้ค่ะ เอามือวนๆไป ไม่ต้องไปขัดไปถู เพราะว่าถ้าขัดถูมากๆ จะทำให้ข้าวเขาหัก เวลานึ่งข้าวออกมาเม็ดข้าวจะไม่สวย ล้างทั้งหมดก็ประมาณ สี่ถึงห้า น้ำนะคะ เนี่ยพอล้างให้น้ำสุดท้ายเขาใสแบบนี้เลย ก็ใส่น้ำลงไปให้ท่วมข้าว แล้วก็แช่ข้าวไว้ในน้ำแบบนี้ หกสิบ นาที ข้าวใหม่ถ้าแช่ไว้นานเกินก็จะทำให้ข้าวแฉะได้ แต่ถ้าใครใช้ข้าวเก่าก็แช่ไว้ประมาณ สี่ ชั่วโมงขึ้นนะคะ ก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนไปทำตัวกะทิมูนข้าวเหนียวกัน เตรียมหม้อยังไม่ต้องตั้งเตาไฟนะคะ ใช้กะทิกล่อง สามร้อย มิลลิลิตร ใช้ได้ทั้งกะทิกล่องแล้วก็กะทิสดเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น ใส่หมดแล้วก็คนเกลือน้ำตาลทรายให้เข้ากับกะทิ จากนั้นก็เอาไปตั้งบนเตาไฟใช้ไฟอ่อนสุดเลยนะคะ พอน้ำตาลเกลือละลายดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ แล้วเวลาเคี่ยวไปไม่ต้องรอให้ ไม่ต้องให้กะทิเขาเดือดนะคะ แค่พอให้กะทิเขาอุ่นๆ แล้วก็น้ำตาลเกลือเขาละลายดีแล้วก็ ปิดเตาไฟได้เลย ใช้กะทิกล่องความเงาวาวของเม็ดข้าวจะน้อยฝ่าใช้กะทิสด เพราะฉะนั้นเราก็มีตัวช่วยใส่น้ำมันพืชไปหนึ่งช้อนโต๊ะ จะช่วยให้ตัวเม็ดข้าวเนี่ยเขาจะมีความเงามากยิ่งขึ้น แล้วพอมูนข้าวเสร็จเม็ดข้าวเขาจะเรียงตัวสวย จากนั้นก็คนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยก็นำมาแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ถ้าใครจะทำสีขาวอย่างเดียวหรือว่าสีเขียวใบเตยอย่างเดียวก็ไม่ต้องแบ่งนะคะ พอใส่สองถ้วยเท่ากันดีแล้วก็ตักน้ำกะทิถ้วยที่ทำใบเตยไปใส่ถ้วยน้ำกะทิขาวสองช้อนโต๊ะ จะได้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำใบเตยแทนไปสองช้อนโต๊ะ เราก็จะได้ปริมาณของน้ำกะทิสองถ้วยเท่าๆกัน แต่ถ้าสียังอ่อนอยู่ก็ใส่สีผสมอาหารลงไปได้นะคะ ที่ใส่นี่ก็ใส่สองหยด ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ซาวน้ำแล้วก็นำไปเทใส่ในกระชอนให้สะเด็ดน้ำไว้ก่อน แล้วก็เตรียมปูผ้าขาวบางไว้ในซึ้ง พอข้าวเหนียวสะเด็ดน้ำดีแล้วก็มาเทใส่ได้เลย เกลี่ยตัวข้าวเหนียวเนี่ยให้เรียบๆนะคะ กระจายให้ทั่วๆ พอเกลี่ยหน้าข้าวเหนียวเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำ ทำช่องระบายไอน้ำ เพื่อให้ไอน้ำเขาขึ้นมาจะได้สุกสม่ำเสมอทั่วถึงกัน ถ้าข้าวน้อยแบบนี้ก็ไม่ต้องกลับด้านข้าวแล้วนะคะ นึ่งยาวไปเลย พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตลบใช้ผ้าขาวบางคลุมข้าวเหนียว ปิดฝาซึ้ง เดี๋ยวไปเตรียมนึ่งได้เลยค่ะ ใส่น้ำปริมาณน้ำนี่แค่ขอบหม้อนะคะ ไม่ต้องให้สูงขึ้นเยอะมาก เพราะเดี๋ยวข้าวจะแฉะ จากนั้นก็ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมให้กับข้าวเหนียว พอน้ำเดือดจัดแบบนี้ก็เบาเป็นไฟกลาง แล้วก็นำข้าวเหนียวมานึ่งได้ เราจะนึ่ง ยี่สิบห้า นาที หรือจนฝ่าข้าวเหนียวจะสุก พอครบเวลาก็มาเปิดข้าวเหนียวดูว่าสุกทั่วถึงกันหรือยัง วิธีเช็คก็คือหยิบขึ้นมาดูแล้วก็ชิมไปเลยนะคะ ถ้าข้าวนุ่มนวลดี ไม่มีเป็นไตด้านในก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ ดูเม็ดข้าวเหนียวเขาจะสวยมาก แล้วก็นุ่มนวล เดี๋ยวเราไปเตรียมมูลข้าวเหนียวกันเลย นำข้าวเหนียวที่ร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ นำมาใส่ในอ่างผสมแล้วก็แบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ส่วนน้ำกะทิที่เรามูลข้าวเหนียวนั่นก็เย็นตัวดีแล้ว ถ้าเอาทั้งน้ำกะทิแล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆจะทำให้เวลามูลข้าวเหนียวออกมา ตัวข้าวเหนียวเขาก็จะแฉะ พอใส่น้ำกะทิในข้าวเหนียวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คนคลุกเคล้าให้ข้าวเหนียวเข้ากับน้ำกะทิ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็ปิดฝาหรือไม่ก็ใช้ถุงคลุมปิดไว้ให้มิดชิด ข้าวเขาจะได้ระอุ ตัวข้าวเหนียวเขาจะได้ดูดซึมน้ำกะทิได้ดี ก็ปิดไว้ประมาณ สิบห้า นาที พอครบเวลา สิบห้า นาทีก็มาเปิดถุงแรปพลาสติก แล้วก็ค่อยๆคนคลุกเคล้าตัวข้าวเหนียวเนี่ยให้เข้าๆกัน จะได้ดูดซึมน้ำกะทิได้ทั่วถึง พอคนคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยหน้าตัวข้าวเหนียวเนี่ยให้เรียบๆนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดแรปไว้อีก ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที เสร็จแล้วก็ปิดฝาพักไว้ก่อน มาดูสีเขียวใบเตยกันบ้างนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย เปิดถุงแรปแล้วก็คลุกเคล้าข้าวเหนียวให้เข้ากับน้ำกะทิ ก็โกยด้านล่างขึ้นด้านบนทำสลับกันคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย พอทำเสร็จแล้วก็เกลี่ยหน้าข้าวเหนียวให้เรียบๆจะได้สวยงาม เสร็จแล้วก็ปิดแรปพักไว้เหมือนกันค่ะ สิบ นาที เสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงาม ข้าวเหนียวมูนใบเตย ข้าวเหนียวมูนสีขาว เม็ดสวยไม่แฉะ แล้วก็ยังเป็นเงาวาว เก็บไว้ข้ามคืนรับรองนะคะไม่เสีย ถ้าทานแล้วทานไม่หมดก็เก็บใส่ในตู้เย็นช่องธรรมดา เวลาทานก็เอามาเวฟมาอุ่น ก็ยังเป็นเม็ดสวยงามแบบเดิม ลองทำดูค่ะ ทำกินเองได้ง่ายๆเลย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ